คิดถึงพี่ในตอนเช้าเอ็นมึง
เด็กรักใครแต่นั้นมันอยู่พี่แค่ตัวตัวตัวโดนผมหลอก
All I wanna do ขอบอกตามตรงฉันได้ get to you Did I miss better kiss take a list to the shit คิดได้เจอไม่ใช่ I couldn't sleep I couldn't eat so why do
No matter how I try.
โอเค six seven eight สวัสดีครับพวกเรา HOWLS ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวาน HOWLS ครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ HOWLS ครับ
สวัสดีครับเติร์ก HOWLS ครับ
สวัสดีครับบีบี HOWLS ครับ
สวัสดีครับผมต้นหน HOWLS ครับ
ก็ วันนี้ทุกคน ตากฝนกันบ้างไหมครับ ไม่ใช่ไหม
อ่า
เอาทำไมวันนี้อ่อมกันนะ ใช่เปล่า
เช็คเสียงไหมเราเช็คเสียง
เสียงที่แบบไม่อยากเต้นแรงเลยทุกคนออกเสียงไม่ดังอ่ะ
เช็คเสียง
แต่แต่ก็ได้ขอเช็คเสียงอีกรอบได้ปะ
นี่แหละ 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 โอเค
เอา energy นี้นะฮะ ก็ นะครับผม รู้สึกว่าวันนี้เรา enjoy มากๆนะฮะ แต่ว่า ด้วยความที่ว่าตอนนี้เราเดบิวต์มาเพลงเดียวเนาะนะครับเราเพิ่งได้เผื่อคนที่ยังไม่ได้ตามพวกเรามาก่อนนะครับผม คนที่แบบอาจจะเดินผ่านมาแล้ว เออกลุ่มนี้มัน พอได้ว่ะ เออลุกมันพอได้อยู่นะอะไรเงี้ย ก็พวกเราชื่อวง HOWLS นะครับผมเพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับผม ก็ ฝากแม่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ เปิดโทรศัพท์ follow กันได้เลยนะฮะ follow ผมคนเดียวก็ได้ฮะเจมนานะครับผม เรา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 ส่วนรวมเราส่วนรวม ก็ ยังไงเดี๋ยว ตอนท้ายโชว์ เราจะบอกว่าให้ โอเคปะระหว่างนี้อยากให้ทุกคน enjoy ไปกับโชว์เราก่อนนะครับผม ก็เพลงต่อไปนี้เรา ก็ ยืมเพลงของรุ่นพี่พวกเราครับมาใช้นะครับ พี่โนอึนมีใครเป็นแฟนคลับโนอึนไหมฮะ เสียงดังมากโอเคครับแตกต่างกับฮาวมากเลยครับผม
ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ของเราก็ได้
จริงๆอ๋อของเราได้อยู่ใช่ไหมเราเล่นเราเล่นนะครับผม ก็ ถ้า เอ่อใครอยากดูเพลงต่อไปนะครับ ขอเสียงกำลังใจหน่อยได้ไหม
เสียงแรกครับ
อ่า เอามาวันนี้ทุกพูดทุกพูด เออ
เดี๋ยวละ
เอามามาเพลงต่อไปเลยดีกว่านะครับ เพลง Touchdown นะครับผม
ครับผม Let's go
Hey
ฉันไม่สงสัย ที่เธอที่หลงไหลไม่เป็นไรไรก็เพียงแสงฟองแพ้และสอบก็พี่ยกไปเลยขับรถแบบพาเลยแต่คงไม่พอ
ช่วยร้องหน่อยได้เปล่า
ได้คุณจะไม่ out now เธอแพ้ใคร and then you fall out sorry baby ช่วยผมทีตาผู้นั้นไม่มี credit
ข้างหลังเห็นนะยังออกอยู่เลยนะข้างหลังอ่ะ ข้างหลังยังไง six seven eight สวัสดีครับพวกเรา HOWLS ครับ
เย้ ทีละคนต่อได้เลยฮะ
สวัสดีครับผมต้นหนฮาวครับ
ต้นหน
สวัสดีครับผม บี บี House ครับ
บีบี
สวัสดีครับเติร์กฮาวส์ครับ
เออ
สวัสดีครับวานฮาวส์ครับ
วานอุ๊ย รู้อย่างนี้น่าให้วานแนะนำตัวต่อคนแรกเลยเนาะงั้นงั้นต้องเริ่มใหม่แล้วนะต้องเริ่มใหม่เลยครับ
มีท่าด้วยอ่ะ โอ้ เริ่มใหม่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ได้นะแต่คนสุดท้าย
เริ่มใหม่ คนสุดท้ายเจมายังไง
ไม่คิดจะคุยกันก่อนเลย
ห้าม ห้ามน้อยกว่าวานนะเจมส์ห้ามน้อยกว่าวาน
ผมเจมส์ฮาวส์ครับ
โอ้โห พี่อาร์ตว่าไม่ได้แล้วล่ะ เราสามคนขออีกหนึ่งรอบดีกว่า พี่เชื่อว่าทุกคนรอดูอยู่นะครับขอแบบมีสเต็ปด้วยอ่า เดี๋ยวกับพี่วานกับเจมส์เขาทำออกมาเมื่อสักครู่นี้แต่เป็นในสไตล์ของตัวเราโอเคไหมอ่ะใครดีใครดีจะเริ่มจากไหนดี
เออก็ได้ครับ สวัสดีครับเติร์กฮาวส์ครับ
โอ้โห ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
พี่ขอก่อนแล้วกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
พี่ขอก่อนแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตามคิวตาม
อ่าจัดไปฮะ
สวัสดีครับผม บี บี House ครับ
พี่บี สุดท้ายสุดท้าย
อ่า
<laughs> ยังไงดียังไงดี
โอเค สวัสดีครับผมต้นหนฮาวครับ
โอ้โห
ต้นหนฮาว
ไม่ผิดหวัง
ต้นฮาวผม
ไม่ผิดหวังจริงๆโอเค
ผมหลายๆคนอาจจะคิดว่าพวกผมเดย์เป็นบอยแบนด์กัน
อ่าฮะจริงๆแล้ว
จริงๆอันนั้นอาชีพรอง อาชีพหลักพวกเราคือตลกคาเฟ่ครับ
<laughs> คือเป็นตลกคาเฟ่ที่เป็นบอยแบนด์นิดหน่อย
ครับผม ครับผมใช่
ประมาณนั้นโอเคอ่ะเอาล่ะพูดคุยกับน้องๆกันหน่อยดีกว่าเห็นว่าเมื่อสักครู่บอกว่าเพิ่งเดบิวต์เมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับผม
วันที่สิบสองกรกฎาคมครับ
สิบสองอ๋อก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว
เดือนกว่าๆใช่ครับผม
สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงฮะ
โอเคหันมาทางนี้ก็ต้องตอบใช่ไหม
<laughs> ต้องเราแล้วล่ะ
ครับผมก็เกิดจากการที่ว่าพวกเรานะครับผมคือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากการที่ผมกับน้องวานเนี่ยอยู่สังกัดเดียวกันแล้วผมก็คุยกันว่ามันเหงาอะครับอยู่กันสองคนจริงๆแล้วตัวจริงผมเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ
หืม ครับผมอืม อ่าฮะ
ก็ไม่แล้ววานก็ไม่ค่อยพูดเหมือนกันก็เลยเงียบไปหน่อยเลยรู้สึกว่าต้องหาคนที่มา boost boost energy พวกเราครับผมก็เลยเชิญน้องๆสามคนมาฮะคัดจากแบบว่าอุปนิสัยกับความร่าเริงเป็นหลักครับผมเราเล่นเราเล่นคัดจากความสามารถด้วยและองค์ประกอบหลายอย่าง
อ่า ครับเดี๋ยวนะเป็นไงนะ